ขอบคุณครับคุณแตงกวาครับวันนี้ทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับซึ่งในส่วนของสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับนะครับร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับได้มีการนำโดรนแปรอักษรนะครับมาส่งมอบให้กับโรงเรียนจังหวัดชายแดนใต้จำนวนหนึ่งร้อยลำซึ่งระหว่างนี้นะครับจะเห็นได้ว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่ของสมาคมนะครับกำลังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบ และการเตรียมความพร้อมต่างๆของโดรนที่จะนำไปส่งมอบให้กับสถานศึกษาในโรงเรียนจังหวัดชายแดนใต้พร้อมกับเตรียมที่จะเปิดโครงการพัฒนาทักษะในการเขียน coding ด้วยอากาศยานโดรนนะครับสำหรับการจัดโครงการดังกล่าวทางด้านของนายพิสิทธิ์มิตรเกื้อกูลนายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยสำนักงานพัฒนาการศึกษาเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้มีนโยบายส่งเสริมความสามารถให้เด็กและเยาวชนในเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนใต้ได้พัฒนาทักษะการเขียนโปรแกรม coding ซึ่งจะทำให้เกิดการพัฒนาทางความคิดอย่างเป็นระบบและความคิดสร้างสรรค์รวมถึงการทำงานร่วมกันเป็นทีมให้สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดได้ในอนาคตโดยเฉพาะการนำไปต่อยอดในการสร้างโดรนแปลอักษรซึ่งกิจกรรมดังกล่าวโครงการดังกล่าวนะครับจะเริ่มดำเนินการจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการการเขียนโปรแกรม coding ด้วยอากาศยานโดรนระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมหันษา เจ บี หาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปพูดคุยกับในส่วนของนายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับนะอาจารย์พิสิทธิ์มิตรเกื้อกูลครับยืนอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยว่าโครงการนี้มีรายละเอียดและวัตถุประสงค์อะไรยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับจริงๆโครงการนี้เราเราบอกได้เลยครับว่าเรื่องของการศึกษามันสำคัญมากในเรื่องของการศึกษาเนี่ยมันควรจะมีสิทธิเท่าเทียมกันทางสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองครับเนี่ยเรามุ่งหน้ามาที่จังหวัดห้าชายแดนใต้โดยเฉพาะแต่จังหวัดเหนือจากห้าจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยก็ได้รับการเรียนรู้จาก หน่วยงานที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอากาศยานไร้คนขับอย่างต่อเนื่องแล้วจังหวัดชายแดนใต้ทำไมถึงไม่ได้ล่ะครับเพราะฉะนั้นสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองนะครับเรามีวัตถุประสงค์ที่อยากให้การศึกษาของไทยเราเนี่ยเท่าเทียมกันก็อยากจะบอกเลยครับว่าเรื่องอากาศยานไร้คนขับเนี่ยเราไม่ได้เอาเราไม่ได้นำอากาศยานไร้คนขับเหมือนที่เป็นข่าวนะครับหนักหน่วงมาไม่ใช่นี่คือการสอนเด็กให้รู้จักการเขียนโปรแกรมขั้นพื้นฐานแต่โดรนของเราตัวเนี้ยมันจบไปถึงขนาดที่สามารถบินเหมือนโดรนแปรอักษรลำใหญ่ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการเขตสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษายะลาเขตเขตหนึ่งนะครับแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการขั้นพื้นฐานนะครับก็คือเลขาธิการสพฐเป็นเวลาก็เรียกว่าเกือบยี่สิบปีแล้วเราทำมาโดยตลอดทำมาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นครั้งนี้เราตั้งใจมาทำ แล้วทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยการส่งเสริมต่อเป็นทั้งอาชีพนะครับแล้วก็ต่อเป็นทั้ง การศึกษาความรู้ที่สามารถนำมาใช้ได้จริงครับ
นี่เป็นข้อมูลล่าสุดจากในส่วนของอาจารย์พิสิทธิ์นะครับและนี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ